ติ ภวะคือกรรมภวะอุปปติภวะทั้งสองปรากฏเกิดขึ้นเพราะอาศัยอุปาทานสี่เป็นเหตุ
พี่พรอัดนะ พร ไม่อัด
จำได้ไหม อ่าทีนี้ ก่อนที่เราจะเรียนพวกนั้นเราต้องรู้ว่า ภวะเนี่ยก็มีอยู่สองอย่างนะ กรรมภวะกับอุปปติภวะ กรรมภวะ จำได้ไหมเราเคยเรียนมาก่อนแล้วก็คือพวกเจตนาเนี่ย เจตนายี่สิบเก้าเราเรียนสมัยที่เราเรียนสังขารใช่ไหม สังขารนั่นเป็นเรื่องของอดีตกับปัจจุบัน แต่ภวะนี้เป็นเรื่องของปัจจุบันกับอนาคต
ปัจจุบัน อนา
การต่างกันนะ สังขารเป็นอดีตกับปัจจุบันซึ่งเราผ่านมาแล้ว แต่เราพูดถึงปัจจุบันกับอนาคต นั้นปัจจุบันนะอนาคตนี่เขาเลยเรียกว่ากรรมภวะ เขาเรียกว่าอกุศลกรรม แล้วก็ มหากุศลกรรมแปดรูปกุศลกรรมห้ารูปกรรม สี่อันนี้ แปดห้าสี่นี่รวมกันเรียกว่าโลกิยะกุศลกรรมสิบเจ็ด รวมแล้วกุศลกรรมภวะมีทั้งหมดยี่สิบเก้าเรียกว่าเจตนากรรมยี่สิบเก้า ซึ่งองค์ธรรมเหมือนกับสังขารก็คือเจตนายี่สิบเก้าเหมือนกัน เมื่อเรา สร้างกรรมกรรมนี้แล้วผลแน่นอนนี่ปัจจุบันภพเราก็สร้างกรรมตัวนี้ อันนี้เป็นของ ภพนี้ อันนี้ภพหน้า อดีตเราผ่านไปแล้วนะไม่พูดถึงแล้วมาพูดถึง
หน้า
ภพปัจจุบันกับภพหน้าแล้ว
สาม
เพราะฉะนั้นอุปปติภวะเนี่ยมันเป็นผล อันนี้เป็นเหตุนะ ผลพวกนี้ก็เกิดมาจากกรรมยี่สิบเก้านั่นเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พร
นะ ก็มีอะไรบ้างก็คือโลกิยวิบากสามสองก็ได้แก่อกุศลวิบากเจ็ด เหตุกะกุศลวิบากแปดมหา
ใช่ไหมใช่ไหมยัง
วิบาก แปด รูปาวิบากห้าแล้วก็รูปวิบากสี่ นะครับ พระองค์ธรรมของกรรมภวะก็คือเจตนายี่สิบเก้าอุปติภวะองค์ธรรมก็ได้แก่
มันเหมือนกันไง หนูก็เลยไม่รู้ว่านั่น
โลกิยวิบากสามสิบสอง เจตสิกสามสิบห้ากรรมไม่ใช่รูปยี่สิบ กรรมไม่ใช่รูปยี่สิบได้แก่อะไรบ้างก็ได้แก่
สี่
ปสาทรูปห้าภวรูปสองอัตวัตถุหนึ่งรูปชีวิตหนึ่งวิกรูปแปดสมุจเฉทหนึ่งอุปายานะหนึ่งแล้วก็สันตติหนึ่งรวมแล้วนี่ก็ได้แก่กรรมไม่ใช่รูปยี่สิบห้า
สามสี่
ของกามบุคคลนะ แต่ถ้าเป็นของพวกรูปรูปภพล่ะ รูปภพเขาไม่ครบยี่สิบห้าเขาเขาหายไปสามก็คือฆานะชิวหากายะนั่นเอง นั้นประสาทรูปห้าก็เหลือแค่สองคือจักขุกับโสตะสองภาวะเขาก็ไม่มีวัตถุหนึ่งรูปชีวิตหนึ่งรูปรูปแปดพวกนี้ก็เหมือนเดิมรวมแล้วพวกรูปภพเขามีสิบห้า ของกามบุคคลมียี่สิบ นะครับ
อาจารย์คะช่วยพูดอุปติภาวะอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์
อุปปติภวะก็คือ ขันธ์ห้าของเรานั่นเอง ขันธ์ห้าของเรา เรียกว่าอุปปติภวะ นะอุบัติอุบัติก็คืออุบัติขึ้นก็คือเกิดขึ้นขันธ์ห้าเราเกิดขึ้นนะ มีอะไรบ้างว่าโดยองค์ ว่าโดย องค์ธรรมของโลกของอุปปติภวะก็คือโลกียวิบากสามสอง เจตสิกสามห้ากัมมชรูปยี่สิบ เรียกว่าอุปปติภวะ นะ ใช่ที่คุณตั้งคำถามไหม อะไรที่สงสัยถามได้เลย
แล้วที่อาจารย์เขียน กรรมกรรมกรรมวิสามอันนี้คืออะไรคะอาจารย์
กามวิ
กามวิบาก กามวิบากยี่สิบสาม
อ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อวิบากถ้าว่าโดย โดยภูมิ ของกามเขาก็มีวิ อกุศลวิบาก เจ็ดใช่ไหม
เจ็ด
ที่ไม่ดีใช่ไหมอกุศล ที่ดีเท่าไหร่คือแปดใช่ไหม
แปด
แล้วก็มหาวิบากอีกแปด รวมของกามสุคติภูมิก็มีเจ็ดแปดแปดก็คือกามวิบากยี่สิบสามเป็นของกาม แต่ถ้าเป็นของพวกรูปภพล่ะ รูปภพเขามีสิบสี่นะ รูปภพก็มีสิบสี่ สิบสี่ของรูปภพก็มี มีอะไรบ้างเขาก็มี จักขุสอง เห็นดีเห็นไม่ดีใช่ไหม โสตะสองก็เป็นสี่แล้ว
สี่
สัมติชนะจิตสองสันติสาม อรูปวิบากสี่ รวมแล้วที่เขียวๆเนี่ย นะเขียวๆรวมแล้ว รูปวิบากมีทั้งหมดสิบสี่ ได้ไหม นั้นอรูปภพเขาจะมีวิบากอยู่ทั้งหมดสิบสี่ดวง ของกามบุคคลก็มี ยี่สิบสามดวงมหาวิบากยี่สิบสามดวง ส่วนอรูปวิบากเขาก็มีสี่
อรูปวิบากสี่
สี่ อะไรไม่รู้ มีอะไรอีกไหม นับ
ไม่ได้ติด
นี่ไงเจ็ดแปดแปดนี่ไงยี่สิบสาม
สี่ สี่เก้าสิบ สิบสี่ดวง
สิบสี่สีเขียวเขียวเนี่ยสิบสี่ดวง เป็นของรูปวิบาก
เป็นโลกียะ
มีอยู่สิบสี่ อ้าวผ่านตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้เรามาดู อันนี้ก็คือองค์ของมันนั่นเองว่า กรรมกรรมภาวะก็คือเจเจตนากรรมยี่สิบเก้า ไปช่วยเป็นเหตุอะไรเป็นผลก็คือโลกียวิบากสามสิบสอง เจตสิกสามห้ากรรมชรูปยี่สิบเป็นผลที่เกิดจากเจตนายี่สิบเก้า ทีนี้เรามาดู ว่าโดยวิถี เจตกรรมยี่สิบเก้าเนี่ย เวลาส่งผลปฏิสนธิ มันไม่ได้ยี่สิบเก้านะมันได้แค่ยี่สิบแปดเว้นอุทธัจจะ
อาจารย์คะแล้วอยู่ในหนังสือของอาจารย์หน้าไหนคะอาจารย์
เอ่อ
สาม
หน้าเท่าไหร่นะครับ
สามสี่
อ่าสามสี่แล้ว
โอเคขอบคุณค่ะอาจารย์เจอแล้ว
แล้วเรามาดูซิ เวลาปฏิสนธิใช้ยี่สิบเก้านะแต่ว่าติการเราใช้ ปฏิสนธิใช้ยี่สิบแปดเว้นอุทธัจจะแต่เวลาในปฏิการใช้ยี่สิบเก้า ปฏิสนธิแล้วก็ไปปัจจโวก็ปฏิสนธิจิตสิบห้าเจตสิกสามห้ากรรมกรรมฉลากสามเจ็ดสี่ ทางอรูปล่ะอรูปปฏิสนธิสี่เจตสิกสามสิบ นะแล้วก็ ชีวิตตะนวกกลาง ในภพนี้ในภพหน้านะ
อาจารย์คะ
ทีนี้ ว่า
ไม่เขียนหน้าเหรอคะวันนี้ที่ทองก็อัด
หน้า
เพื่อนเพื่อนดูจะได้รู้
คู่มือหน้าอะไรนะ
หน้าหน้าสามสิบสี่ค่ะ
หน้า
อ่าสามสี่สามห้า เรามาดูภพนี้ ตอนปฏิสนธิก็ผ่านไปแล้วตอนอยู่เราอยู่วัติการเนี่ย วัติการเนี่ยกรรมภพมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ช่วงชวนะ ช่วงชวนะ นะครับ ไม่ว่าทางปัญจทวารหรือมโนทวารตรงชวนะเนี่ยก็คือกรรมภวะยี่สิบเก้า นี่ว่าโดยคำอธิษฐานนะโดยคำอธิษฐาน นะโดยอภิธรรม ก็คือ ยี่สิบเก้าอกุศลเจตนา สิบสองกับโลกียกุศลเจตนาสิบเจ็ด ซึ่งกรรมภวะเนี่ยก็จะเป็นเหตุเมื่อเราสร้างกรรมไว้ ก็จะทำให้เกิดผลก็คือขันธ์ห้าเราก็ไปเกิดในชาติหน้า ซึ่งองค์ธรรมก็ได้แก่โลกวิบากสามสองยี่สิบสี่สามห้ากรรมชนยี่สิบ นะชาติก็คือ ตรงนี้ปฏิสนธิการเกิดขึ้นครั้งแรกของขันธ์ห้าเนี่ยเขาเรียกว่าชาติ พอผ่านปฏิสนธิไปขีติขนาดแล้วชราละ จึงมรณะ ตายไปเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่า ธรรมาธิฐาน ถ้าว่าเป็นของปุคลาธิฐาน กรรมภวะไม่ใช่กรรมภวะ ของ บุคลาธิฐานเขาเรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กายกรรมก็คืออกุศลสิบสอง เจตนาอกุศลกุศลสิบสองแล้วก็ มหากุศลเจตนาแปดก็ได้ยี่สิบ วจีกรรมก็เหมือนกันอกุศลสิบสอง อกุศล อกุศลแปดก็คือ วจีกรรม ส่วนมโนกรรมทางใจนี้ต้องเอาพวกมหคตะ เก้ามารวมด้วยก็เลยกลายมาเป็น มโนกรรมยี่สิบเก้า นั้นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพวกนี้ ว่าโดยบุคลาธิฐานแล้ว ก็ทำให้สัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นอยู่ในสามสิบเอ็ดภูมิ สามสิบเอ็ดภูมินะครับ ซึ่งบุคลาบุคลาธิฐานพวกนี้ก็คือหมายความว่าปุถุชนสี่อริยบุคคลสามนั่นเอง นะยกเว้นพระอรหันต์เพราะพระอรหันต์จะทำให้สัตว์เกิดอีกเปล่า ไม่เกิดอีกแล้วก็ต้องมีแค่ ภูมิสี่ อริยบุคคลสามนั่นเอง อ่า งั้นแต่ว่าว่าโดยพระสูตรนะ อุปปฏิภวะก็ได้แก่สัตว์ทั้งหลายนั่นเอง แต่ว่าโดยอภิธรรมก็โลกียวิบากสามสองมันแตกต่างกันนะ แตกต่างกันเพราะว่าอภิธรรมก็จะใช้เป็นองค์ธรรมใช่ไหม ไม่องค์ธรรมรองรับอยู่ มีองค์ธรรมรองรับแต่นี่ฝั่งบุคลาธิฐานเขาไม่มีองค์ธรรมเขามีแต่สัตว์บุคคล ก็เลยกลายเป็นโลกอุปติภวะก็ได้แก่โลกียได้แก่สัตว์ทั้งหลายที่เกิดในสามสิบเอ็ดภูมินั่นเองเป็น บุคลาธิฐานเป็นอุปาปฏิภวะ ของทางธรรมาธิฐานก็ใช้เจตนา แต่ทางพระสูตรหรือทางบุคลาบุคลาธิฐานก็ใช้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแตกต่างกันนะ เราแยกให้ออกอะไรเป็นพระสูตรอะไรเป็น อะไรเป็นอภิธรรมอะไรเป็นพระสูตร แล้วก็กรรมภวะอุปปติภวะเนี่ย เขาก็ช่วยเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน ถ้าพูดถึงอนาคตการแล้วนะ กรรมภวะเป็นเหตุอุปปติภวะเป็นผล อย่างเช่นขณะนี้เรากำลังสร้างกรรมอยู่ใช่ไหม กรรมของเราตัวนี้เขาเรียกว่าตรงนี้ใช่ไหมเรากำลังทำให้เกิดในอนาคต นะการที่เราทำให้เกิดอนาคตเนี่ย เราสร้างกรรมกุศลแน่นอนชาติหน้าเราก็ไปเกิดในสิ่งที่ดีใช่ไหมไปเกิดในสถานที่ดี นี่ก็คือ กรรมภวะตัวนี้เป็นเหตุเรื่องชนะกับเหตุเป็นที่นำเกิดนำให้เกิดในอุบัติภวะในอนาคต นี่เขาเรียกว่ากรรมภวะเป็นเหตุให้เกิดอุปปติภวะ แต่ถ้าว่าพูดถึงปัจจุบันแล้ว อันนี้พูดถึงอนาคตตัวนี้นะ พูดถึงปัจจุบันแล้ว ใครเราเป็นคนที่สร้างกรรมให้เกิดขึ้น ก็คือสัตว์บุคคลก็คือสัตว์ทั้งหลายนั่นเองที่ทำให้เกิดก็คืออุปปติภวะหรือสัตว์ทั้งหลาย เป็นคนให้เกิดกรรม ก็คือกุศลตัวนี้ใครเป็นคนทำล่ะ ก็คือเราใช่ไหมพวกเราก็คือสัตว์ทั้งหลายนั่นเองกำลังสร้างสร้างกรรม แต่ว่าปัจจุบันกรรมปัจจุบันการนะสัตว์ทั้งหลายเป็นเหตุให้เกิดสร้างกรรมแต่อนาคตอนาคตว่าโดยอนาคตการแล้ว กรรมภวะเป็นเหตุให้เกิดอุปปติภวะ นะนั้นกรรมภวะกับอุปติภวะเขาเป็นเหตุ แล้วก็เป็นผลซึ่งกันและกันบางครั้งกรรมภวะก็เป็นเหตุอันนี้เป็นผลบางครั้งอุปติภวะก็เป็นเหตุกรรมภวะเป็นผล เลยเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันแล้วแต่ว่าการไหน ได้ไหม อ่า นี้เรามาดูซิว่า เราอยู่ตรงไหนแล้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อุปาทานเป็นเหตุให้เกิดภวะเพราะมีสองอย่างคือกรรมภวะกับอุปปติภวะ ซึ่งความแตกต่างระหว่างทั้งสองอันเนี่ยเจตนายี่สิบเก้าเหมือนกันใช่ไหม เจตนากรรมเหมือนกันก็ตรงที่ว่า อันนี้ต่างก็องค์ธรรมก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าอันนี้มันเกิดจากสังขารนี่เกิดจากอวิชชาเป็นปัจจัย ส่วนกรรมภวะ อุปาทาน สี่เป็นปัจจัย มันแตกต่างกันนิดหนึ่งแต่องค์ธรรมเหมือนกันไหม เจตนายี่สิบเก้าเท่ากัน เท่ากัน เนี่ยเนี่ยความแตกต่างสังขารกับกรรมภวะ ว่าโดยผลนะอวิช ว่าโดยผลสังขารเนี่ยก็เป็นผลของอวิชชา กรรมภวะก็เป็นผลของอุปาทาน ว่าโดยอัตตา ได้ว่าโดยการ อันนี้เกิดใน อดีตภพ ส่วนกรรมภวะ เกิดใน ปัจจุบันภพใช่ไหม อ่า ว่าโดยอาการยี่สิบ ปุพพเจตนา เกิดก่อนเรียกว่าสังขาร เกิดก่อนเรียกว่าสังขาร มุญจนะเจตนาขณะที่ทำกุศล อกุศลนี่เรียกว่ากรรมภวะ เช่นยกตัวอย่างเช่นขณะที่ว่าเราพรุ่งนี้เราจะทำกับข้าวอะไรดีใส่บาตรนะ แล้วก็คิดแล้วคืนนี้ใช่ไหม การที่เราคิดนั่นคิดนี่เพื่อจะใส่เตรียมใส่บาตรอาหารต้องตื่นกี่โมงต้องไปทำกับข้าวอะไรไอ้นี้เขาเรียกว่าสังขาร ขณะที่เรากำลังใส่บาตรตรงนั้นเขาเรียกว่ากรรมภวะ นั้นใครเกิดก่อนกันสังขารกับกรรมภวะ
สังขาร
สังขารเกิดก่อนกรรมภวะเกิดทีหลัง นะ มันก็สอดคล้องกับตรงว่าโดยชนะ ชนะดวงที่หนึ่งถึงหกนี้เรียกว่าสังขาร ส่วนชนะดวงที่เจ็ดเรียกว่ากรรมภวะก็หมายความว่า ชนะดวงที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นเกิดก่อนใช่ไหม ให้เกิดชนะดวงที่สองชนะดวงที่สองก็เกิดก่อนให้เกิดสาม สามทำให้เกิดสี่ สี่เกิดห้า ห้าเกิดหก หกให้เกิดเจ็ด ถ้าเจ็ดอ่ะมันสุดแล้วนี่ เจ็ดมันก็ลงภวังค์แล้วมันต่อไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น หนึ่งถึงหกเนี่ยก็เรียกว่า
กรรม
สังขาร
สังขาร
ดวงที่เจ็ด ดวงสุดท้ายไปต่อไม่ได้แล้ว
กรรมภวะ
เรียกว่ากรรมภวะ เราก็เลยแบ่งว่าโดยชนะเนี่ยชนะเนี่ยปุพพเจตนาใช่ไหม ต้องเกิดก่อน อันนี้เป็นมุญจเจตนาไปแล้ว ว่าด้วยว่าโดยขันธ์ สังขารตัวเดียวเนี่ยเขาเรียกสังขารขันธ์เนี่ย ก็ได้แก่ กุศล อกุศลเจตนาเจตสิกอย่างเดียว แต่ว่าถ้าว่า ว่าโดยขันธ์นี้ ก็คือ เอ่อเอาเมื่อกี้ผมข้ามสัมปยุตเอาผมข้ามสัมปยุตไป ดูดูสัมปยุตหน่อย ปกติกุศลเจตนาถ้าว่าโดยกุศลตัวเดียวนะกุศลเจตนาเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดโลกิยกุศลสิบเจ็ดเจตสิกสามเจ็ดเว้นเจตนา ถามว่าอกุศลล่ะอกุศลเจตนาเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลเจตนาให้กับส่วนละเจ็ดสิบสอง นะเจตสิกยี่สิบหกเว้นเจตนา ฟังนี้ทั้งหมดเนี่ยเจตนาทั้งหมดนี้เราเรียกว่ากรรมภาวะ เนี่ยเรียกกรรมภาวะเนี่ย กุศลอกุศลเจตนาเจตสิกชื่อว่ากรรมภาวะ ส่วนสังขารล่ะสังขารก็คือพวกจิตเจตสิกที่เว้นเจตนาออกไปเนี่ย จิตเจตสิกพวกนี้ที่เว้นเจตนาออกพวกนี้กลุ่มนี้เราเรียกว่าสังขารซึ่งบอกว่า จิตเจตสิกที่เกิดพร้อมกันกับกุศลอกุศลชื่อว่าเนี่ยจิตเจตสิกที่เกิดพร้อมกันกับกุศลอกุศลเจตนาเรียกว่าสังขาร ส่วนเจตนาพวกนี้เรียกว่า กรรมภาวะ ตามนี้เลยใช่ไหม เราพูดถึงนะ เออ เพราะว่าโดยขันธ์ สังขารก็ได้แก่สังขารก็ได้แก่กุศลเจตสิกอย่างเดียวคือสังขารขันธ์นั่นเอง ส่วนกรรมภาวะเขาพูดถึงนามขันธ์สี่ เรียกว่า กรรมภาวะ เพราะว่าโดยภูมิ สังขารเนี่ย เกิดได้ในสามสิบภูมินะ เว้นอสัญ เพราะว่าทำไมต้องเว้นอสัญเพราะว่า อย่าลืมว่าสังขารเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณ อสัญญาอสัญญาสัตตภูมิมีวิญญาณไหม ไม่มีก็ต้องเว้นออกไป แต่กรรมภาวะ มันไม่ได้ทำให้เกิดวิญญาณนี่ กรรมภาวะทำให้เกิดอุปปติภาวะ ไม่เหมือนสังขารสังขารทำให้เกิดวิญญาณใช่ไหม สังขารให้เกิดวิญญาณ แต่อุปปติภาวะทำให้เกิดอะไรกรรมภาวะทำให้เกิดอะไรทำให้เกิดอุปปติภาวะ อุปปติภาวะคือเกิดในภูมิทั้งสามสิบเอ็ดภูมิไม่มีเว้นเลย แต่อันนี้ไม่เว้นเพราะว่ามันไอ้นี่มันจำกัดไว้ไงต้องเป็นวิญญาณไง อันนี้ก็เลยเป็นได้แค่สามสิบภูมิเว้นอสัญญาสัตตภูมิเพราะว่า พวกนี้ต้องการให้มีวิญญาณ แต่นี่ไม่จำกัด
อืมนี่อาศัยก็เกิด
ทำกรรมอะไรก็ไปเกิดได้ ไปเกิดในในอสัญทำกรรมอะไรไว้ เพราะอะไรเพราะเจริญรูป
รูป
ปัญจมฌานใช่ไหม
ปัญจมฌาน
ที่ประกอบด้วยสัญญาวิราคะไม่ต้องการนามแล้วต้องการแต่รูปอย่างเดียวนะก็เพราะเพราะสร้างกรรมภาวะตัวนี้เลยไปเกิดนั้นได้
สัญญาวิราคะ
ส่วนสังขารไม่ไปไม่ได้นะสังขารต้องให้เกิดวิญญาณ และสังก็ไม่มีวิญญาณก็ไม่เกี่ยวตัวนี้เลยได้แค่สามสิบภูมิ เพราะว่าเราจบเราไม่จบดีเราจบแค่นี้ ใช่ไหม อ่า วันนี้เราจะต่อนะครับเพียงเหลืออีกติ่งอีกนิดเดียวเกือบจบแล้วมันหมดเวลาซะก่อนเมื่อวานวันนี้เราจะต่อเดินต่ออีกนิดหน่อยเพื่อให้จบมีการหาน้ำปัจจัยด้วยนะครับงั้นเราสวดไปกันก่อนดีไหมอ่า